ตอนไฟแดง ไฟเหลือง ไฟเขียว
วันนี้โค้ชแม็กจะสอนเด็กๆเรื่องกฎจราจร
เด็กๆ พวกเธอรู้ไหมว่าไฟแดงหมายถึงอะไร
อ๋อ ผมรู้ผมรู้ครับ
ผมรู้ผมรู้ผมรู้
เฮอร์บี้ ลองตอบสิ
เออไฟแดงหมายถึงไฟแดงหมายถึง
หมายถึงหยุดครับครูครับไฟแดงหมายถึงต้องหยุด ไฟเขียวไปได้ไฟเหลืองหมายถึงเราต้องขับช้าลงใช่ไหมเฮอร์บี้
เออ เออไฟแดงหยุดใช่ใช่ใช่ถูกต้องวิกพูดถูกแล้วเอาละพวกเรามาเล่นเกมกฎจราจรกันนะ เราจะใช้ผลไม้สามชนิดแทนสีต่างๆของไฟและเมื่อเรียนจบแล้วเธอจะรู้กฎบนถนน เอาละวิกเธออธิบายไฟแดงด้วยแอปเปิลกับทุกคนสิ
ครับ
อ๋อ
พวกเราดูนะแอปเปิลสีแดงหมายถึงหยุด เมื่อไฟแดงติดขึ้นมาเราไปไหนไม่ได้ใช่ไหมครับครู
อืมเธอฉลาดมากวิกเก่งมาก ต่อไปนะบายอ่ะ อธิบายไฟเขียวสิ
<laughs> ไฟเขียวหมายถึงไปได้เมื่อไฟเขียวติดเธอก็สามารถขับตรงไปได้เลย
อืมถูกต้องเก่งมากบาย
<laughs>
เออเออว้าวนี่มาดูสิในตะกร้ามีผลไม้อีกเยอะเลยโอ้จะชอบหน้าตาลูกแพรนี่จังเลยอ่ะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งลูกแพรเป็นไฟเหลืองนายกินไม่ได้เด็ดขาด
อ๋อ
เหรอ
ลูกแพรเป็นไฟเหลืองสินะครูครับไฟเหลืองหมายถึงให้ช้าลงใช่ไหมครับ
ใช่เก่งมากแบมเบิล เมื่อเห็นไฟเหลืองต้องขับช้าลงและรอไฟแดง
อืมใครเขาต้องการไฟจราจรกันอ่ะฉันจะขับอย่างที่ฉันต้องการ
มาเอาผลไม้เก็บใส่ตะกร้า วิกกับแบมเบิลครูจะให้พวกเธอเป็นไฟจราจรนะ
ครับ
ส่วนพวกเธอที่เหลือรีบไปคว้ารถมาเตรียมขับได้เลย
เย้
ไปกันเลย
ไปกันเลย วู้วู้ วู้
เฮ้ยนี่บายแล้วของนายเร็วมากเลย
แล้วก็สวยจริงๆซะด้วยสิ
ถ้านายคิดว่ารถบายสวยงั้นนายก็ยังไม่เคยเห็นความสวยอะสิ เฮ้ ดูสักก่อน อืม
ว้าวสวยจริงๆเลย รถสวยมากอะดูหน่อย
นิกกี้โอ้ฉันประทับใจมากเลย
พนันว่างั้นแหละ
โอ้ฉันไม่เคยเห็นรถสวยๆแบบนี้มาก่อนเลย
ต้องแน่นอนอยู่แล้ว
ใช่มันดูดีมากเลยแต่มันไปได้เร็วแค่ไหนอะ
พูดเล่นนะมันไปได้เร็วที่สุดเลย
ไม่เร็วกว่าของฉันหรอกรถของฉันเร็วที่สุดเลย
ฮะรถฉันสร้างมาเพื่อความเร็ว
งั้นเราจะมาจัดแข่งรถกัน
ได้
สัญญาณไฟเรียบร้อย แบมเบิลกับวิกเธอสองคนดูเรื่องการจราจรนะ
ครับ
หยิบสัญญาณไฟแล้วก็ตามครูมา
ไป
วิก
ครับ
เธออยู่ตรงเส้นทางนี้นะ
ครับผม
แบมเบิลครูจะให้เธออยู่ตรงนี้
ว้าว
เอาละนาฬิกาจับเวลาคนละอัน เปิดสัญญาณไฟเมื่อเข็มอยู่ตรงกลางเข้าใจไหม
อ๋อ
อืม
เออเข้าใจครับ
เข้าใจครับ ทุกคนเตรียมพร้อมแล้วใช่ไหม
พวกเราพร้อมแล้ว
พวกเราพร้อมแล้ว
พร้อมแล้ว
เกะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
อ้าว
จะเกิดอะไรขึ้นถ้าเราขับฝ่ากฎจราจรน่ะ
อ๋อ
ฮะอืม ใครที่ฝ่าสัญญาณจราจรจะได้ใบสั่งหนึ่งใบ ใบสั่งหมายถึง อืมเสียดอกไม้แดงหนึ่งดอก
อ่า
คิดว่าเป็นไงอ่ะ
อะดี
ดี
ดี
อืมพร้อมแล้วไปได้ ฮะ
บายระวังนะ แฮ่ช้าแล้วหลบไปเลย
ฮะ อ๋อจะหมดเวลาแล้วเปลี่ยนเป็นไฟแดง
ฮะ ไฟแดงนายหยุดฉันด้วยไฟแดงไม่ได้
อ๋อหยุดนะติกกี้
ฮะ
นายฝ่าสัญญาณไฟจราจรนะ
ฮะ
อืมไฟแดงหมายถึงนายต้องหยุด เอ้าใบสั่งของนาย
นี่ฮะ
ฮะอ๋อได้เวลาเปลี่ยนไฟแล้ว อ๋อฮะ
ฮะไฟแดงอีกแล้ว ฉันหยุดไม่ได้บายจะตามทัน
หยุดนะติกกี้
ฮะ
ไฟแดงอะต้องหยุดนายทำผิดกฎจราจร เอานี่ใบสั่ง
ฮะ ก็ได้ส่งมันเลย
ไฟเขียวแล้วไปได้
นี่หลบไปเฮอร์บี้นายไปเร็วกว่านี้ไม่ได้หรือไงนี่ โถ่เอ้ยเร็วอีกเร็วอีกสิ
เอ๊ะเปลี่ยนเป็นไฟแดง
ฮะ หยุดอีกแล้วเหรอ เฮ้ย ถ้าฉันกินแอปเปิลแดงเข้าไปล่ะ <laughs> ก็ไม่มีใครหยุดฉันได้แล้วช่างฉลาดจริงๆ <laughs> แบมเบิลอยากพักหน่อยไหม
อ๋อ ฉันไม่เป็นไรหรอก
ว้าวนั่นน่ะผึ้งนี่
ไหนอยู่ไหนล่ะ ฮะฮะไฟ ไฟแดงติ๊กกี้นายกินไฟแดงได้ยังไงอ่ะ อ๋อ เฮ้ย ติ๊กกี้ไม่มีไฟแดงแล้วฉันจะควบคุมสัญญาณไฟได้ยังไงมันจะวุ่นวายไปหมดเลยรู้ไหม
ไม่ใช่ปัญหาของฉัน
อะไฟดับงั้นเหรอฉันต้องหยุดหรือไปเนี่ย
ไฟเขียว
ฮะ
เฮ้ย เออโอ้
เกิดอะไรขึ้นน่ะ
โอ้ติ๊กกี้
เมื่อกี้ฉันเห็นไฟเขียว
บรายบรายเร็วเข้าติ๊กกี้กินไฟแดงเข้าไปนายต้องรีบตามเข้าไปนะอ่ะนี่ให้ใบสั่งเขาด้วย
ได้เลย
วุ่นวาย
ฉันบอกแล้วฉันเร็วที่สุด
ติ๊กกี้หยุดนะหยุดในนี้เลยนายได้ใบสั่ง
เลยเลยเลยมาเลยมาเลยจับฉันให้ได้สักก่อน
ติ๊กกี้นายจะไม่ต้องหยุดนะ
แต่มาจับฉันสิ ทำได้แค่นี้ล่ะ มาเลยมาจับเลย
ไฟแดงนี่ ไม่นะติ๊กกี้รอก่อนนั่นไฟแดง ไฟแดงไฟแดง
เพราะดีนะ
ติ๊กกี้ไฟแดงนายต้องหยุด
ไฟแดงนายต้องหยุด
หลบไปให้พ้น เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยนายต้องหยุดนะติ๊กกี้
เย้ เฮ้ย ฮะ
เฮ้ย เออ ติ๊กกี้ไม่เป็นไรนะบาดเจ็บหรือเปล่า
ไม่ครับขอบคุณครับคุณครูผมไม่เป็นไร
เจ้าชายติ๊กกี้ เจ้าชายติ๊กกี้ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรนะ
ไม่เป็นไรไหมอะฮะ
ไม่นะโค้ชแม็กขาครูบาดเจ็บอะ
ฮะ โอ้
ติ๊กกี้นี่เป็นความผิดของนายถ้านายไม่ขับอย่างบ้าคลั่งโค้ชแม็กก็คงไม่บาดเจ็บ
ไม่เป็นไรไม่มีอะไรต้องเป็นห่วงติ๊กกี้เห็นไหมการขับรถเร็วและฝ่าไฟแดงเป็นอันตราย เธอไม่แค่ทำให้ตัวเองบาดเจ็บแต่คนอื่นด้วย
นายเกือบชนฉันตอนฝ่าไฟแดงอ่ะ
และนายกินแอปเปิลแดงของฉัน
นายทำโค้ชแม็กบาดเจ็บด้วย
ผมขอโทษครับผมผิดเองผมไม่ควรขับรถฝ่าไฟแดงและควรทำตามกฎจราจร
ติ๊กกี้ครูคิดว่าเธอได้บทเรียนแล้ว สัญญานะว่าจะไม่มีครั้งที่สอง
อ่าครับครูครับผมสัญญาจากนี้ไปผมจะทำตามกฎจราจรครับ
อืมนั่นแหละดีแล้ว
ฉันขอโทษนะทุกคน
เรายกโทษให้
เรายกโทษให้ เฮ้ยซ่อมเรียบร้อยแล้ว
ขอบใจนะ
เจ้าชายติ๊กกี้เก่งที่สุดเลย
อืม <laughs>
ขอบใจนะทุกคนที่ช่วยฉัน
ติ๊กกี้
ฮะ
ฉันนับดูแล้วใบสั่งหายไปใบหนึ่งฉันต้องดึงจากดอกไม้ของนายแล้วล่ะ
ฮะไม่นะไม่นะนั่นเป็นดอกเดียวที่ฉันเหลืออยู่นะ
อ่านี่นี่นี่แบมเบิลเดี๋ยวก่อน ติ๊กกี้ ทำผิดกฎจราจรหมายถึงเธอต้องเสียดอกไม้แต่ว่านะติ๊กกี้ซ่อมรถเสร็จ งั้นเธอก็ได้คืนดอกหนึ่ง
ฮะ
อ๋อ
เย้สุดยอดเลย
หวัดดีเพื่อนๆไฟแดงต้องหยุดไฟเขียวไปได้ไฟเหลืองให้ช้าลงเข้าใจกันไหมครับทีนี้เอาความรู้นี้ไปแบ่งปันกับเพื่อนๆนะและอย่าลืมขับรถอย่างปลอดภัยล่ะบ๊ายบาย